นี่แกยังไม่เลิกตามจีบเดียอีกเหรอวะ
แกเอาอะไรมามั่นใจอะว่าเดียเขาจะเลือกแก
ที่เห็นเห็นเนี่ย ถ้ามีรถยนต์
แล้วมอไซค์ที่แม่ซื้อให้อะไปไหน
ก็เอาไปขายแล้ว
แกสมองที่ไหนคิดให้นะ
ฉันก็อยากมีรถยนต์เหมือนเพื่อนๆคนอื่นที่โรงงานบ้างอะ
อ้าวเฮ้ย นี่รถใครวะเนี่ยมาจอดขวางหน้าบ้านเนี่ยฮะหืม
เฮ้ยแม่แม่จะทำอะไรอ่ะนี่รถฉันนะ
ฮะ นี่ รถคันนี้นะแกบอกว่ารถคันนี้เป็นรถแกเหรอไอ้นัท
ก็ใช่ไง รถฉันฉันเพิ่งถอยมาใหม่เนี่ยเป็นไงสวยไหมล่ะแม่
นี่ แกออกรถยนต์ไหนนัทแกออกทำไมอ่ะ
ก็เอาไว้ขับไปทำงานไง
อ่ะแล้วมอไซค์ที่แม่ซื้อให้อะไปไหน
ก็เอาไปขายแล้ว แล้วฉันก็เอาเงินมาดาวน์รถยนต์คันนี้ไง
ฮะ แกเอามอเตอร์ไซค์ที่แม่ซื้อให้ฟรีๆไปแลกกับไอ้รถยนต์ที่ต้องผ่อนเนี่ยนะแกสมองที่ไหนคิดให้นัท
ก็มันไม่โก้ไงแม่ฉันก็อยากมีรถยนต์เหมือนเพื่อนๆคนอื่นที่โรงงานบ้างอ่ะ
แล้วเขาให้แกออกได้ยังไงวะเพิ่งทำงานแค่ไม่กี่เดือนแถมเงินเดือนเดือนแล้วไม่กี่บาทเอง
โอ้ยสมัยนี้เนี่ยนะใครๆก็ออกรถได้ทั้งนั้นน่ะ
แกน่ะมันไม่รู้จักประมาณตน แหมทำตัวหัวสูงไม่รู้จักเจียม
แม่บ่นนักเลยยังไงฉันก็ผ่อนของฉันเองเมื่อไหร่ที่ฉันขอเงินแม่มาผ่อนรถเนี่ยค่อยมาบ่นก็แล้วกัน
อ้าวแล้วนี่แกจะไปไหนเนี่ยให้นัดแม่พูดเนี่ยไม่เคยที่จะฟังเลยนะโธ่ ไอ้ลูกเวร สักวันเถอะแกจะรู้สึก
รถเป็นอะไรอะกัน
น่าจะหัวเทียนบอดแหละสตาร์ทไม่ติดแบบนี้
รถของแกเนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วนายกัน ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเก่าทั้งคนเก่าทั้งรถ
แล้วนัดเอารถใครมาเหรอ
จะรถใครละเดียก็รถของผมไง
แต่ แกก็มีมอไซค์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โถ่ไอ้กันคนเรามันก็ต้องรู้จักพัฒนาตัวเองบ้างเว้ย ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่แบบแกไง ว่าแต่วันนี้เดียจะไปไหนเหรอให้ผมไปส่งไหม รถเศษเหล็กแบบแกเนี่ยยังกล้าขับมารับคนอย่างนั้นไอ้กัน ไปกันเถอะจ้าเดียเดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งเดียเอง
เดีย เดี๋ยวไปเถอะ ต้องรีบไปทำธุระไม่ใช่หรอ
แล้วกัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวการซ่อมรถเอง ธุระของเดียสำคัญกว่า
งั้นก็ได้ เดี๋ยวรบกวนนัดไปส่งที่ธนาคารหน่อยนะ เดี๋ยวต้องรีบไปอ่ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวจะไปส่งให้ถึงที่เลย ไป วันนี้ฉันจะรับหน้าที่ดูแลเดียเองนะ ส่วนแกเนี่ย ก็เข็นรถเก่าๆของแกไปก็แล้วกัน
ไปเรียกมันมาเลย นี่โทรติดต่อมันไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยใจเย็นๆก่อนสิเฮีย นี่ฉันยังไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าลูกฉันมันไปกู้เงินเฮียมาเนี่ย
นั่นไง ไอ้นั่น มานี่
นี่ไอ้นัทเฮียเขาบอกว่าแกไปกู้เงินเข้ามาเหรอฮะ
โอ้โหเฮีย มาถึงบ้านเลยเหรอจ๊ะ
ก็โทรไปมึงไม่รับ ข้อความมึงก็ไม่อ่าน นี่มึงจะเบี้ยวหนี้กูเหรอ
โอ้ไม่ได้เบี้ยวจ้ะเฮีย จะจ่ายอยู่นี่ไง แม่จ๊ะ ฉันขอเงินสักห้าพันก่อนนะ
ฮะห้าพันนี่แกไปยืมกันมาตอนไหนฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แม่ใจเย็นก่อนสิค่อยๆคุยกัน เอาเงินให้เฮียไปก่อนนะเฮียเขาได้รีบไปอ่ะนะแม่นะ
วุ่นวายจริงๆเลย อ่ะเฮีย
คราวหน้าอย่าช้าอีกนะเว้ย
ครับ
ไอ้นัท นี่แกไปกู้เงินเฮียกรเข้ามาจริงๆเหรอแล้วแกไปเอาของเขามาเท่าไหร่แล้ว
<laughs> สามหมื่นนะจ๊ะ
ฮะ สามหมื่นนี่แกไปเอามาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ยฮะ
ก็ ฉันส่งค่ารถไม่ทันนะก็เลยไปกู้มา อีกอย่างฉันก็ใช้โน่นใช้นี่ไปจนหมดแล้วจ้ะ
นั่นไงนี่แค่ไม่กี่เดือนก็มีปัญหาแล้วมันจะรอดไหมเนี่ยฮะ
รอสิจ๊ะถ้าแม่ช่วยฉันน่ะ
ไม่ต้องเลยคราวที่แล้วฉันก็ซื้อมอไซค์ให้ครั้งหนึ่งแล้วเสือกอยากได้รถยนต์ไปรับสาวเป็นยังไงล่ะ ปัญญาอ่อน
โอ้ย
หืมหืม แล้วเป็นไง สุดท้ายก็ไม่มีปัญญาส่งต้องมาเดือดร้อนฉันเนี่ย
ก็ ฉันอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวแม่แม่เป็นแม่ก็ต้องช่วยสนับสนุนลูกหน่อยสิ
สนับสนุนบ้าอะไร โตแล้วก็รู้จักรับผิดชอบเองละกันโธ่
เออแม่แม่เดี๋ยวนะจ๊ะคือฉันขอค่าน้ำมันหน่อยสิแม่คือตอนนี้ฉันไม่มีเงินแล้วอะ
น่ารำคาญจริงๆ เอา
เฮ้ยกัน นี่แกยังไม่เลิกตามจีบเดียอีกเหรอวะ
ทำไมฉันต้องเลิกอ่ะ เดียเขาไม่ได้ห้ามสักหน่อย แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
ที่เดียเขาไม่ห้ามเนี่ยเพราะว่าเขาอยากรักษาน้ำใจมากกว่าไง แกก็เห็นนี่ว่าฉันกำลังทำคะแนนอยู่ แกอย่าเสียเวลาเลยว่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเดียเขาก็ต้องเลือกฉัน
แกเอาอะไรมามั่นใจอ่ะว่าเดียเขาจะเลือกแก
ก็ ฉันมีดีกว่าไง ที่เห็นเห็นเนี่ย ฉันมีรถยนต์ส่วนแกก็มีแค่รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆอ่ะ <laughs> เนี่ยหัวล้ออะไรวะ ยังไงผู้หญิงก็ไม่เลือกผู้ชายที่ไม่มีรถยนต์หรอกเว้ย
ผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่ใช่เดียก็ได้นะ ฉันเห็นเดียเขาขึ้นรถกันไปแค่ไม่กี่ครั้งเองไม่ใช่หรือไง
แต่ต่อไปเนี่ยฉันก็จะรับหน้าที่รับส่งเดียทุกวัน แล้ววันนี้ฉันก็จะขอเดียเป็นแฟน แน่นอนว่าเดียจะต้องตอบตกลงฉันแน่นอนเว้ย
กันคะ
เดียจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งเดียถึงบ้านเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะนัทไม่อยากรบกวนเกรงใจ
โหจะเกรงใจทำไมล่ะจ๊ะเดียยังไงแล้วก็คนกันเองต่อไปนี้เนี่ยผมจะรับส่งเดียทุกวันเลยนะ
เดียมีคนไปรับไปส่งอยู่แล้วค่ะ เดียเป็นแฟนกับกันแล้วนะคะ กันเขาเพิ่งขอคบเดียเมื่อวานนี้เอง
ทำไมอะเดีย ไอหมอนี่มันดีกว่าผมตรงไหนอะ นี่เดียนั่งมอไซค์ร้อนๆมากกว่ารถยนต์เปิดแอร์เย็นๆเหรอ
ถ้าเดียชอบผู้ชายที่มีรถยนต์เดียก็คงคบกับผู้จัดการไปแล้วล่ะค่ะ คนนั้นเขาตามจีบเดียเหมือนกัน แล้วเขาก็ขับรถเบนซ์ด้วยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเดียนั่งรถไปกับผมทำไมผมก็นึกว่าคุณมีใจอ่ะ
ถ้ารถกันไม่เสีย แล้วเดียมีธุระเดียก็คงไม่รบกวนนัทหรอกค่ะ
ไอ้นัท การที่ผู้หญิงเขานั่งรถไปกับแก มันไม่ได้หมายความว่าเขาเลือกแกนะ เขาก็แค่รักษาน้ำใจ แกอย่าคิดไปเองดิวะ
ไปเถอะค่ะกันเดียไปเดินตลาดแล้วอะ
ครับ ไปครับ ไปได้ไหม <laughs> ขึ้นเลย ก่อนแน่ๆนะ ถึงรถผมจะเก่า แต่ความรักที่ผมมีให้เดียไม่เคยเก่า <laughs>
อย่างน้อยวันนี้กูต้องได้ดอกบ้างเหรอวะมึงไปหามาเลยนะกูบอกแล้วไงไม่ชอบคนไม่ตรงเวลาเว้ย
เฮียครับ ผมขอเวลาหน่อยนะครับคือผมยังหาเงินไม่ทันเลยเฮีย
ขอเวลาอีกแล้วเหรอครับ
ฉันขอแล้วนะจ๊ะอย่าทำอะไรลูกฉันเลยนะ ไอ้นัท
โอ๊ย
วันนี้เลยวันนี้เลยตัวดี นี่แกยังใช้หนี้เฮียเขาไม่หมดอีกเหรอ
แม่ แม่ช่วยจ่ายไปให้ก่อนนะจ๊ะแสนหนึ่งอะแม่
ฮะ ทำไมมันเพิ่มไปแสนหนึ่งอะก็ตอนนั้นแกบอกแค่สามหมื่นเองไม่ใช่เหรอ
ก็มันมากู้เพิ่มนะสิตอนนี้ยอดรวมมาแสนหนึ่งละ
ไอ้ลูกเวร แกไปกู้เงินก็เพิ่มมาทำไมฮะ
ก็ ฉันเอารถไปชนมาแม่แล้วฉันก็ไม่ได้ทำประกันเอาไว้อะก็เลยต้องจ่ายเยอะอะ
ไอ้
โอ้
นัทแล้วทำไมแกซื้อรถไม่ซื้อประกันด้วยฮะ
ก็ตอนนั้นฉันเอาเงินไปดาวจนหมดอะแล้วก็ไม่มีเงินพอที่จะทำประกันนะแม่ถ้าขอแม่เดี๋ยวแม่ก็ด่าฉันอีกอะ
ฮะตกลงจะเอาไงจะจ่ายไหมเนี่ย
แม่จ่ายก่อนสินะ
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้แกเนี่ยฮะ ตอนที่ฉันบอกฉันสอนเนี่ยทำไมไม่รู้จักจำ ฮะฉันบอกแกแล้วนะว่าให้แกรู้จักวางแผนให้รู้จักประมาณตนแต่แกก็ไม่เคยฟังฉันเลยนี่ถ้าแกขับรถมอไซค์ที่ฉันซื้อให้นะแกก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้หรอก
อย่าเพิ่งบ่นได้ไหมแม่ แม่ถ้าฉันไม่มีเงินให้เฮียกรอ่ะเฮียกรกระทืบฉันตายแน่เลย จ่ายไปก่อน
เฮีย ฉันรู้แล้วว่าฉันจะหาเงินมาจ่ายเฮียไง
ทำไมวันนี้เดินมาล่ะ อ๋อลืมไป ได้ข่าวว่าขายรถไปใช้หนี้แล้วใช่ไหม
มึงจะมาซ้ำเติมกูทำไมเนี่ย มึงก็ชนะกูไปแล้วนี่
ใครบอกว่าฉันอยากแข่งกับแกวะ มีแต่แกนั่นแหละที่คิดอะไรแบบนี้
ก็มึงแข่งจีบเดียกับกู แล้วตอนนี้มึงก็ได้เดียเป็นแฟนแล้วนี่
แล้วแกเห็นหรือยัง ว่าการมีรถ มันไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงเขาจะเลือกเรา
ใช่ ผู้หญิงเราอ่ะก็แค่ต้องการผู้ชายที่ดูแลเราได้ใส่ใจสม่ำเสมอแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องหรูหราอะไรเลย
แล้วแกนะ ดูแลตัวเองยังไม่ได้ ต้องให้แม่คอยตามใช้หนี้ให้ แบบนี้จะไปดูแลใครเขาได้วะ
ตามใช้อะไรกันวะ แม่ให้กูเอารถไปขาย แล้วเอาเงินมาใช้หนี้ แต่ก็ดี ตอนนี้เงินเดือนกูก็ มีพอเหลือบ้างอะ
แต่เท่าที่ฉันรู้มา ป้าหมูแม่แกก็คอยสอนแกตลอดไม่ใช่เหรอ เรื่องให้รู้จักใช้เงินน่ะ แต่แกก็ไม่เคยฟัง ถ้าตอนนั้นแกเชื่อแม่แกบ้าง แกก็ไม่ต้องมาเป็นหนี้ แถมมีรถมอเตอร์ไซค์ขับ แล้วก็มีเงินเก็บแล้วด้วย
ก็จริงอะ กูก็เลยต้องมาเดินเอานี่ไง ไม่น่าเลยกู
ไปเถอะกัน
อยากมีแฟนเขาบ้างจัง จะมีผู้หญิงคนไหนวะ ที่อยากจะได้ผู้ชายเดินเท้าเปล่าแบบเราบ้างเนี่ย ไม่น่าโง่เลยกู รถก็ไม่มี แฟนก็ไม่มี ชีวิตบัดซบจังเลยวะ ทำตัวเองแท้ๆ ลดความอยากให้น้อย แล้วความสุขจะเพิ่มขึ้น ดังสุภาษิตสอนไว้ นกน้อยทำรังแต่พอตัวฉันใด คนเราก็ต้องรู้จักประมาณตัวฉันนั้น
นี่มันรถใครวะเนี่ยมาจอดขวางหน้าบ้านเนี่ยฮะโหมันจอดไม่รู้
เฮ้ย ขอโทษ ก็มันไม่โก้ไงแม่ อ่ะเข้านี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกันซ่อมรถ แล้วก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ เดี๋ยวกันซ่อมรถเอง
โอเค
อ่าเข้าแล้วกันนะแล้วกัน
งั้นรบกวนนะไปส่งเดียที่โรงพยาบาลเลยวะ
ธนาคาร
เห็นไหมเนี่ย สงสัยมันจะไม่รอดกูก็ลืม <laughs> ไม่รอดจริงๆด้วย
ทั้งประโยคใหม่เลยไอ้ปัญญาอ่อนเลย
อันเนี้ยอันหลังอะไรนะ
นั่นไง ไอโดเออไม่ใช่ ไอ้นัทนี่
ไอโดตามพี่พี่เคไง
เออไม่ได้เบี้ยวจะจะจ่าย
ไม่
ไม่ได้เยี่ยวกับเบียร์
แกก็เห็นเห็นกันอยู่นะว่าตอนนี้ฉันกำลังทำคะแนนอยู่อ่ะ แกก็อะไรวะ
เสียเวลาเลย
อ่ามา
เจ๊ต้องเลือกฉัน